สวัสดีครับมากินมะขามนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีกินมะขามวันนี้ ขามกับแจ่วครับ
อ๋อ
ครับ
เอ้ย
มากินน้ำกันนะครับพี่น้อง
มามามาครับมา ไม่ได้กินมะขามสมจากเทีย
แก้ว
ครับ
ขี้แตกเรียกกู
วันนี้ FC มาแต่แถวบ้านแก่ครับนี่ ครับ FC แถวบ้านแก่ เมื่อนี้ครับ บ้านแก่อยู่แถวๆนี้แหละครับห่างจากบ้านผมอยู่ 2-3 กิโลนี่ละ4 กิโลนี่ละ ส้มหนึ่งมาทายต้องกันส้มหนึ่งกับจะทั้งพุ่นครับ
มันก็ยืนเป็นกำลังใจอะไร
เขาเป็นยังกันเลยแต่เขา
แซ่บแล้วครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกท่านผู้ชมฟังเดือดหลายเอ้ยบอก หมู่พวกบอกเขามาเล่นน้ำแน่บอกแน่มาเล่นน้ำเขาในเด้อครับอยู่ตั้งจังหวัด <laughs> เคยสิ
มาเล่นกับนายอันนี้นะครับมาเล่นครับ
อืม
เพชร วิววิวลองอันกินนั้นถ้าอมเมื่อ
ได้ครับกินแล้วสั่ง
เฮ้ยไม่ใช่
แน่นอนเถอะ
ก็กินไหม
กินเดี๋ยวไอ้กินกิน
หัวข้าวเหรอ
เอ้าเห็นยิ่ง เห็นมานะมียิ่งเกิดเลย
มันยิ่งเบียกมากครับอยาก
โอเค
สมแซ่บโอ้ย
ครับเอ้ยเนี่ยใส่รสดีน้ำปลามันนี่
ใช่
นิดเดียว
โอ้ ตอนนั้นสูตรต้องตัวเฮ็ดมั้งมันตัวเฮ็ดบ่
เพราะอะไรมันกุน
โอ้ตัวเฮ็ดบ่
บักเด็กเดียวนี่กูได้กูเลี้ยวว่าคุณมาบ่ได้
ยังแชร์หมดแล้วครับ
เป็นยังไงวะหายซิมึง
เขาบอกผมนอนเซในเนี่ย
แล้วไอ้ว่าสูตรตัวเนาะไอ้บ่ได้บอก
เมื่อเท่าเราอ่ะ มึงเศร้ากินแล้วอ่ะ
โอเคข้าวแล้ว ลุกลง
จำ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 
อื้อหือ
หน่อย
เขาบอกตัวไปได้มาต้นนี่
กินท่าเวียซิกันนะ
ไม่เกี่ยวกับตัดกุหรี่เลย
แม่ครับนั่ง
โอ้ทางบุญ
แม่ครับ
โอ้จากเลยทางถนนบ่
แม่ครับ
บ่เห็นอยู่อันนั้นก็เลยเฮ็ดถนนบ่
เขาเจ้าปั๊มลงครับ
จากเลย
ในมัน กินได้มันก็บอกตัว
ฟาทุกอันแม่งบ่ไป
เดี๋ยวปากกูเลย
เจียเข้มเบะ
มาเนี้ยมาด้วย
มันเจ๊
อร่อยไหมครับ
บาทไม่มาเนาะบาท
แซ่บปะครับ
ดูเลย
เสียงเอ๊ะเสียงเองกันเนาะ
ก็เลยไป
น้ำครับแซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
รสชาติดีอยู่ดอก
หามึงคิดหามึงคิด
ฝีมือน้องๆเฮ็ดเกียวครับนี่
บอกขึ้นหน่อยพยานกล่อง
กินมะขาม มื้อนี้เป็นช่อง FC มา
หัวตัวยัง
เป็นยัง ในลูกไปกินเนาะ
กะบ่ค่อยหลายปานใดดอก
มันมีอะไรยังฝาดเลยเหี้ย
เพราะว่าก็ คล้ายๆอยู่
ปีมันเลยฟิว
บอกบอกบอก
ถ้าไม่กินบ่
อาหารมีมาจิ้มเลย
เขาเบิ่งคลิปอ้ายหมดบ้านมันน่ะบ้านตัว หลายคนบ่
หลายครับ
อันในโรงเรียนน่ะเขาเบิ่งคลิปอ้ายหลายเนาะ
ไปครับ
ไปโรงเรียนทุ่งมึงไง
คันไปในโรงเรียนบ้านตัวก็สิคักเลย
เฮ้ยมีคนขอให้คนขอถ่ายรูปเต็มเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
เยอะเลย
เออในอันดังนั้นคลิปเดียวอะ
ที่เจียวหน่อยพูด
ไอคลิปที่แบบดราม่าไปขอกินฟรีอะ
บอกแล้วดังที่ยังว่าอันนี้ก็อันให้ยังวะอันนี้เราไปกินไหม
ให้เอ็น
แล้ว
อ๋อข้าที่ดึง
เออข้าที่ดึงเออ
เออ
ข้าที่ดึงแล้วไปดัก
ถ่ายคลิปไม่บีบ
อย่าไปกินไปกินทำไม
เออ
อยากรู้สิ
เกียร์
ว้า
ปวดขาเนี่ย
เพชรแทนบักอันนี้ก็เพชรแทนบักคำ
ปวดขาใช่ไหม
จะกูเหมือนกันเฮีย
สรุปเลย แซ่บแล้วครับ
อื้อหือ
หืม ผม
กูฝาด กูฝาด
ฟาดมันต้องแบบขามอ่อนยังแสบ ตัวให้มึง
หาเนี่ยนางปรุงผู้เดียวได้
เปียกมากเลย
เล่า ลำบากลำบากไงอัน
เอาอีหลามาแต่บ้านใด
อัน
กลัวกลับแล้วพี่มากินเลย
น้องๆ
บ้านท้องพี่จ้า
มาบ้านน้องเฮีย
เด้
นานครับนานอยู่บ้านห้องหีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหนู
เอานี่มึงถามแปลกมึงหายนั่นดิ
ไอ้กินไว้เดี๋ยวเรากินน้ำเลย
น้องมึงเยอะๆไปสิบ่
โอ้ยเวลามาบอกแค่ไหนเว้ย
เดี๋ยวกินน้ำเนาะ
มึงเยอะๆไปสิบ่
เออ
กูสุ่มไปอัพ ไปอัพสิ
ไม่เห็นแต่ตีนตัวนี้
สดแต่เจ้าจะเป็นไง
เออนิ่งหน่อย
เฮ็ดเกี้ยวหน่อยเฮ้ย
ไปแล้วบาดนี้
หนังเนี่ย
ไปแล้วครับ
ปวดแม่มัน
งานครับแล้วห้องน้ำในอันอยู่ตรงไหนครับ
ยิงบอกคุณหน่อยมึง
ห้องน้ำ
จับไว้คุณหน่อย
คุณเหรอข้างคุณเหรอ
ในอันที่ในป่าเหรอครับ
เดี๋ยว
เอางานเดียว เอางานถามมือเดียว
เห็นปั๊มไหมเห็นปั๊มไหมน่ะเห็นไหม
ใช่ปะ
ปั๊มเห็นไหม
อ๋อ
อาบานนั่น
ที่ปั๊มมันอ่ะ
ขี่ปั๊ม
แล้วในอันอาบน้ำนะครับ
น้องหน่อยไปอย่างกล่องเล่นน้องหน่อย
อาบในปั๊ม
เฮ้ย
คุณหน่อยไปอย่างก่อน
แค่นี้เหรอ
มาหัวน้ำเนี่ย
แต่ แม่ไปเปียกขาได้เหรอ
มานี่มานี่
โน่ขาดนี่กูเก็บกูมึง
ไปยังเลย
เอา
กูลุกที่บาด แกบอกเนี่ย บ่ต้องลุกบ่ต้องลุกไม่นอนนอนกูปินในไปบ่เสียดอกคือมันอยู่นี่แหละอยู่เฮียนในอัน
เต็มเบิด
หรืออยู่เฮียนในอันดอก
โอ้ยมันดีขาเป็นนางแม่ยังสาม
คน
ลูกแม่
บ่อยแล้วฝาดเอ๊ะขมขมทั้งฝาด
ไป หนีเรื่องกัน
โอ้คนว่านั่งคนมีไหม
มึงแบบพูดนั่งมันอยากไปตัวบ่
น้ำบ่อยากว่าน้ำ
อยากว่ะ
ก็เอาให้
โอ้ยกินไหม
ให้เด็กนี่
ไอ้งอยงอยกินไม่จุ่มใส่กันด้วย
โอ้โหนี่ตกไป
กูเกี่ยวกูลูก กูนอนผู้เดียวกู
ก็ต้องไปส่งบ้านเราก็ต้องเป็นรถเขาบ้างไหม
เออยี่ห้านี่ย่างย่างสิมาไม่
เฮ้ยขึ้นหน่อยเดียว
น่ะน่ะ แต่ทุกคนทักถามยาก
ถามแล้วบ่มีใครตอบ
โทรหาบักบวชน่ะ
กินหน้ากินบ่หาน้ำโคก
ครับ
กินน้ำเปล่าเลยครับ
กินน้ำเปล่ากันเลยครับ
เอาสิ
บีบบ่
อ่ะกินฮะ อ่ะน้ำแข็งละ เดี๋ยว
เนี่ยทั้งหมด เรียนได้มาแล้ว
เออบนมาใหม่
มาใหม่แล้ว โอเกียวอะไรมาเร็ว
เราต้องออกกล้องเลย
ไปรอบนี้ก็จะไปส่งเลยจะกลับมา
น้ำน้ำน้ำ
กูสิได้ล่าที
กินแบบพักกระดิ่ง
ถ้าบอกให้ยายแลมมารีวิวร้าน
รีวิวร้าน
เบบอกให้ยายแลมมารีวิวร้านเลยอ่ะ
อ๋อบุฟฟี่มันไปยังไง เป๊ะขี่รถมึง
เออพี่โลกมาเอาเลย
เป๊ะ บ้านพ้องบ่
กินกับเขากินมะขาม นี่ครับใส่เสื้อคู่นะครับ
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
เย้ที่เกียร์ไหม
เดี๋ยวหลังแล้ว
เกือบลูกเกือบ
เดี๋ยวหลังแล้ว ยิ้มเนี่ย
บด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 
หมดแล้วครับพี่น้อง
มาครับ
ปัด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 แน่เลยครับ
ปัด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 
เจ้าเห็ดหน่อยวัดครับพี่น้อง
เห็นหน่อยบดแก้วตกแสบนะครับ บะขามฟ้าไร้บัน ปากข้าง
นี่
บะขาม
อันนี้เขาจะเฮ็ดถนนสี่เลนเนาะ
แม่นะครับ
แต่แถวบ้านตัวมันอันว่ามีเฮ็ดเคลื่อนได้บ่
เฮ็ดเสร็จแล้วครับ
เฮ็ดแล้ว
ครับเฮ็ดเสร็จแล้ว
เจ๊เราแต่บังเหรอเดี๋ยวจะติดไฟครับ
ติดไฟมัน
ไป บางมือมีบางมือบ่มี
แม่ครับ
ไปแต่งอย่าพาขับเด้ออย่าพาขับเด้อ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ไปมาไปเดี๋ยวผู้ชายมาจ้ะ
เอาใส่มา
กูเอาผู้ชายมาทั้งหมู่บ้านเลย
บุมาอยู่เลยเฮีย
พี่กูว่าหนู
กูจะคอนเวิร์ต
โอ้ยเอาผู้ชายมาวะ
อย่างนะ
ผู้ชายมา
อีหนุ่มแบน เด้อผู้บ่าวว่าซั่น โบมันคุยมาตัวหาผู้ชายดิ
เอินมูนมาแล้วมึงมันเอินมูนมาแล้ว
กัดเอิญมู
เออมันโทรหาผู้ชายดิมันยิน
ฮะ
เออไปกลับไปกลับ
เออได้ได้ได้
กลับไปนะอย่าอย่าง
อันนี้ขอลาไปแล้วเลยครับพี่น้อง
เอาละครับ
เออการล่าเศร้าไหลวันดีครับผม
เอาละครับสวัสดีครับครับ
กินมัดแล้วกินมัดแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
ไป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 
ไปกิน
ไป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 
ไป
ช่วยน้ำเก็บก่อนช่วยน้ำเก็บก่อน
กลับกลับกลับ
เดี๋ยว
เก็บยังให้เราก่อนเก็บ
เก็บของให้เราก่อน
บอกเก็บบอกกับคนเขามาก่อน
มาทางทาง
ไปเดี๋ยวเราก่อน
ถ่ายรูปคนนั่นเนี่ยถ่ายรูปอยู่
เออถ่ายรูปถ่ายรูปเออทำแกงเลยเท่ดี
เยอะมากครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ FC วัยรุ่น มาเล่นขอบใจขอบคุณ
ตำบึกไปใช้ได้อัน
หลายๆครับผม วัยรุ่นแถวแถวนี้แหละครับ FC วัยรุ่นแถวนี้แหละ มาเล่นมาเยี่ยมมายาม พานกินมะขามมื้อนี้เมนูมะขาม
ครับเอาไว้ไหนครับ
ฮะ เอาเก็บไว้ทางนี้ก็ได้
เกี่ยวไปใส่ครับเนี่ย
โยนไปทุ่งนา
เอาว่างเลยเดี๋ยวไอ้เก็บเมียนไว้ดอก
เดี๋ยวเอาไว้น้ำได้ครับ
นางรู้สึกได้บิวหลัง
บ่ต้องเออไว้นั่นละเออ
ต่อไป ต่อไปต่อไป
เออ
ก่อนที่สุดมันจะมา
ใส่
บีมบีมบีม
ข้างไผ่
บีมมา
โอ้กูไปเล่นไพ่กันไป